คุณลุงแล้วค่ะคุณตาประยงนะคะแสนบุตรดาค่ะอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองว้านะคะที่หมู่ที่ 19 ค่ะตำบลงัวบาอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเนี่ยปรับเปลี่ยนที่ดินค่ะที่เป็นแปลงนาข้าวเนี่ยที่ได้รับมรดกมาจากแม่ยายเดิมนะคะทำนาบนเนื้อที่ 50 ไร่แต่ว่าประสบกับปัญหาขาดทุนค่ะทุกปีเลยก็เลยเปลี่ยนแปลงนะคะทำเป็นไม้ปลูกสวนป่าไม้เศรษฐกิจค่ะ30 ไร่แล้วก็ทำนาแค่ 20 ไร่เท่านั้นโดยเริ่มจากปลูก ก่อนเกษียณอายุราชการนะคะ1 ปีเริ่มปลูกตั้งแต่ปี 2546 อะค่ะภาพนะคะก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะแกจะจัดสรรพื้นที่แบบอย่างดีเลย เป็นป่านะคะแล้วก็เว้นว่างเป็นที่นาขุดนะคะเป็นคันนาทองคำแล้วก็ปลูกไม้ประดู่ไม้แดงไม้มะค่าไม้ตะเคียนไม้สักแล้วก็ยางนาค่ะพอถึงหน้าฝนนะคะไม้เหล่านี้เนี่ยก็จะมีเห็ดขึ้น ด้วยนะคะก็เก็บกินได้ตนเองเนี่ยก็เป็นคนชอบนำไม้นะคะมาสร้างบ้านทำเฟอร์นิเจอร์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆด้วยไม้เนื้อแข็งด้วยนะคะก็มีแนวคิดว่าอยากปลูกป่าไม้เศรษฐกิจค่ะซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งทดแทนให้กับธรรมชาติด้วยนำมาใช้ประโยชน์ต่างๆนะคะให้ลูกหลานได้ใช้ต่อไปในอนาคตอีกด้วยค่ะสำหรับการปลูกไม้ชนิดต่างๆนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะปลูกตอนต้นฤดูฝนอาศัยน้ำฝนตามธรรมชาติเนี่ยแหละค่ะให้ความอุดมสมบูรณ์ทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตงอกงามเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์เพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นปอดให้กับชุมชนนะคะแล้วก็อยากทำให้เป็นตัวอย่างแก่คนอื่นๆด้วยในการปลูกไม้ทดแทนธรรมชาติค่ะ
พันธุ์ต้นไม้ต่างๆที่แรกก็ไปขอจาก เพาะพันธุ์กล้าไม้กับกู่ทอง เชียงยืน เอาใส่รถไปใส่มาเอาที่บ้านมา ปลูกที่นี่ก็ปลูกมาเรื่อยๆ ก็คิดแล้วมาถึงขนาดนี้ก็ ต้นเล็กต้นใหญ่ก็ประมาณ1,000 กว่าต้นอย่างต่ำนะ1,000 กว่าต้นทั้งคันนาทั้งอยู่ในป่า เป็นป่าหลายชนิด ไม้แดงไม้ประดู่ไม้ พยุง แล้วก็ ไม้นนทรี ต้นอรางเนาะ เราแล้วก็ไม้เต็งไม้ลังมีทุกอย่าง ที่ปะปนกันอยู่เป็นไม้เนื้อแข็ง
ค่ะยังแข็งแรงอยู่เลยนะอายุ
ครับ
80 ปี
เนี่ยเป็นไอเดียให้กับคนที่ไม่อยากจะไปปลูกพืชหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ
เนาะเอาเลยไม้เศรษฐกิจนี่วางแผนปลูกตอนเกษียณนะปี46 ใช่ไหมนี่ก็ 20 ปี
ใช่ค่ะ ก่อนเกษียณ 1 ปี
20 ปีพอดีตอนนี้คุณลุงก็อายุ80 เนาะ80ดูสิฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่
สวยเมื่อกี้ภาพมุมสูงสวยมาก
ชู คือกว่าจะเห็นผลแบบนี้เนี่ยมันก็
นี่ ค่ะ ใช้เวลานิดนึงค่ะ
นะ เนาะ 10-20 ปีนะพวกไม้ยืนต้นแบบเนี้ยไม้เนื้อแข็งอะแต่พอเนี่ยผ่านมา20
ค่ะ
ปีแล้วแกเห็นตรงเนี้ยแกคงแบบ ชื่นใจอะ
อุดมสมบูรณ์อ่ะใช่ค่ะ
เนาะ แล้วพวกนี้มูลค่าทั้งนั้นเลยนะท่านผู้ชม่
ใช
ไม่ได้แบบเอาเงินหมุนทุกวันทุกเดือนทุกสัปดาห์นะ
ค่ะค่ะ
แต่ว่ากินแบบระยะยาวเนี่ยลองขายดูสิโอ้โหหรือ
เนื้อที่เยอะด้วย
ใช่หรือไม่ก็ลูกหลานเนี่ยก็ยิ้มเลย
ค่ะ
ถูกไหมอันนี้แกปลูกนี่เผื่อลูกหลานเลยนะโอ้ดีมากเลย
ค่ะ ต่อไปในอนาคตนะแล้วก็แบ่งพื้นที่ก็ยังทำนาอยู่ด้วย
ใช่
20% นะคะ20ไร่แล้วก็แบ่งพื้นที่ปลูกไม้เศรษฐกิจด้วย
ครับ นี่ขนาดทำตอนเกษียณนะ60นะ
ค่ะ
ถ้าแบบวางแผนล่วงหน้าก่อนเกษียณสัก10 ปีอย่างเงี้ยเนาะแล้วแบบมีความใฝ่ฝันที่อยากจะไปอยู่ในที่ธรรมชาติแบบนี้อยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
วางแผนล่วงหน้าสัก5 ปี10 ปีแล้วพอเกษียณเนี่ยนะไม้มันก็ขึ้นมาสักระยะหนึ่งละนะไม่ต้องรอ20
ค่ะ
ปีเพราะตอนนี้คุณลุง80
ใช่ค่ะ
ถูกไหม ก็จะได้เร็วขึ้น
คุณตาแล้วค่ะไม่ลุง